ตรงนี้นะคะต้องชี้แจงตามตรงเลยนะคะว่าแน่นอนบางทีมันมีเหตุสุดวิสัยเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วถ้าเกิดคุณติดประวัติผ่อนล่าช้าในระบบเครดิตบูโรนะคะทางธนาคารกรุงศรีนะถ้าเป็นสินเชื่อบ้านเนี่ยแน่นอนว่าอาจจะพิจารณาตรงนี้ไม่ได้จริงๆแต่ถ้าลูกค้าปิดเรียบร้อยแล้วหมายความว่าไม่มีการค้างชำระแล้วคือโอเคเมื่อประมาณ3ปี4ปีที่แล้วเกิดอุทกภัยคุณผ่อน 50,000 ไม่ไหวนะคะแล้วคุณก็ขอผ่อนเหลือ 30,000แล้วคุณผ่อนตรงตลอด 3 ปีที่ผ่านมาเราดูเครดิตบูโรอะค่ะทางแบงก์ของกรุงศรีอะดู 36 เดือนหรือ 3 ปีนะคะตรงนี้ถ้าเกิด 3 ปีที่ผ่านมาคุณผ่อนดี นานมามากแล้วคุณอาจจะล่าช้าด้วยเหตุอุทกภัยตรงนี้ก็ยังสามารถที่จะอนุโลมได้นะคะแต่ว่าดูเป็นเคส by เคสนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะถ้าลูกค้ามีการผ่อนล่าช้าจริงๆจนเกิดประวัติที่ไม่มีการชำระนะเราก็ไม่อยากพูดให้ลูกค้าเสียใจเนาะคือมีหมายศาลมาอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนติดแบ็คลิสต์เนี่ยตรงนี้ลูกค้าก็ต้องเคลียร์ก่อนนะคะแม้ว่าจะเป็นธนาคารไหนถึงไม่ใช่ธนาคารกรุงศรีนะคะก็จะต้องเคลียร์หนี้ปิดให้เป็นศูนย์ก่อนแล้วรอเวลาค่ะขึ้นอยู่กับแต่ละธนาคารเขาจะมีเกณฑ์ว่ากี่ปีนะคะส่วนสำหรับธนาคารกรุงศรีเราดู3ปีค่ะปิดมาแล้วต้องรอดูเครดิตบูโรอีก3ปีค่ะ ก็ยังมาเป็นเพื่อนกันได้นะคะ